ความละอายเกิดขึ้น หิริความละอายเกิดขึ้นปั๊บเท่านั้นแหละเข้าสู่ทางที่ สง่างามตามธรรมตามวินัยเลย ยี่ไม่เทวดาเขาเนี่ยเทวดาที่เป็นสัมมาทิฏฐิยกความละอายขึ้นก่อนนะ นี่ ละอายต่อบาปอกุศลปั๊บจึงได้เป็นเทวดานะ รู้บุญรู้บาปละอายต่อบาปอกุศลไม่คิดที่จะทำบาปอกุศลอีกจึงได้เป็นเทวดานะ นี่ขอให้เข้าใจด้วยนะ นี่กิริยาท่าทาง ของพวกเรานี่มันเป็นเทวดาไหมล่ะ เป็นมนุษย์ก็ยังไม่ได้ เนี่ย นั่นแหละมันก็เลยเป็นหมอสระอาหมาไปส่วนมากยังเป็นอย่างนั้น เมื่อกี้ยาท่าทางเป็นอย่างนั้นนั่นพอพวกเราปั๊บนี่มันมีกิริยาท่าทางบวชมาปุ๊บทิฏฐิมานะเพิ่มพูนพอกพูน โยมเขาไม่กล้าว่าไม่กล้าด่าไม่กล้า หาเรื่อง ตัวเองก็เป็นหมาตัวหนึ่งแล้วตอนนี้เนี่ย เนี่ยนะทิฏฐิที่มีตัวต่อเดิมๆอยู่แล้วก็เพิ่มพูนพอกพูนเพิ่มพูนพอกพูนเนี่ย เราอย่างว่านี่ถ้ากราบพระประเภทนี้กราบหมาดีกว่าว่านี่ก็พูดเรื่องนี้นะ มันน่าเกลียดนะดูนะ เนี่ยเดี๋ยวบวชมานี่ก็ต้องเอาธรรมวินัยเป็นใหญ่ไม่ใช่ว่าเอาอย่างอื่นเป็นใหญ่ ให้รู้จักว่าตัวเองเป็นพระมันถึงถูกกันลูกนะหาขอเขากินอยู่นั่นจะว่าอะไร นั่น ธรรมวินัยก็มีอยู่นะ พิจารณาพิจารณาเรื่องเรื่องสิบอย่างก็มีอยู่แล้วก็ทำไมจะไม่พากันทำ ไม่เห็นกิริยาท่าทางพระนี่โอ้ยรับไม่ได้ ไม่ต้องไปถึงเรื่องมรรคเรื่องผลหรอกลูกนี่ถึงเรื่องธรรมเรื่องวินัยนี่มันก็ยังทำไม่ได้ ก็เพราะอะไรก็เพราะความหน้าด้านที่มีความละอายของพวกเราเนี่ย นี่ก็บวชมาก็หาอยู่หากินพอเขาได้กราบได้ไหว้อ้าวพอได้ลวงโลก ฮะอยู่ทางโลกยากลำบากเออนี่อยู่งี้ที่อยู่อย่างสบายนี่หาอยู่หากินไปนั่นน่ะเขาต้องกราบต้องไหว้เวลาที่ความโกรธเกิดขึ้นมันก็เหมือนเป็ดเหมือนผีตัวหนึ่งเหมือนหมาตัวหนึ่งเขาก็ไม่กล้าพูดที่เขาว่าเป็นพระ ถ้าลองไม่ลองเป็นพระดูที่โอ้ย ไม่รู้ว่าเขาจะฉีกหนังฉีกเนื้อพวกเธอยังไงล่ะนั่นนั่นพี่นาที่อะไรเป็นตัวคุ้มครองนั่นก็คือพระพุทธเจ้า พ่อเราเป็นตัวคุ้มครอง ก็คือธรรมก็คือวินัยนั่นแหละ ไม่ทำอยากดูเลยนะพวกพระเรานี่ อยากทำเราก็ทำไปทำเราก็ทำไปนะข้าวข้าวมามันจึงเป็นอย่างนั้น เฮ้ยถ้ามีความละอายเท่านั้นมันไม่กล้าหรอกลุง ไปไหนมาไหนก็สมบูรณ์บริบูรณ์ด้วยธรรมด้วยวินัยด้วยความละอายแก่ใจว่าเราเป็นพระเป็นสมณะโหงามสง่างามเบื้องต้นท่ามกลางบ้านปลายที่สุดนี่ นี่มันไม่ค่อยมี เนี่ย ถ้าเราไม่พูดอย่างนี้มันก็ไม่ได้นะลูกนะนี่พ่อพูดให้ฟังตรงนะ เราเคยใช้ภาษาผู้ดี แต่พวกไอ้กุ้ยในเพศผ้าเหลือง มันต้องใช้ภาษาจับที่แรงหน่อย มันไม่เข้านะลูกนะ พ่อฟังหลายพ่อพูดหลายครั้งแล้วมันไม่เข้า มันต้องใช้ภาษานี่ เขาพูดไพเราะนี่เขาไม่ฟังไม่รู้เรื่องอะเพราะพวกนี้เป็นไอ้กุ้ย บวชมามันก็ต้องเป็นไอ้กุ้ย เพราะไม่ยอมที่จะลดลา สิ่งที่เลวทรามออกจากกายวาจาใจของตัวเลย แล้วมันจะเป็นพระเป็นสมณะได้ยังไง เนี่ยอย่าลืมนะเนี่ยชัมพูกับภาวนาตั้งสามหมื่นปีก็ยังไปตกมหาเวจีนรก ไม่ชี้ภาษาอะไรกับพวกเราอะ คนละโลกเลยนะ นั่นยังทันสมัยพุทธกาลที่พระเจ้าบัติขึ้นพอที่จะลืมตาอ้าปากได้แค่นั้น อีพวกเรานี่ จบเกม โน่นแหละ บัวจะถึงวันตายโน่นจมอยู่ในนรกโน่นแหละพวกเราเนี่ย มันไม่มีอะไรดีขึ้นมาหรอก เพราะความสำรวมในธรรมในวินัยมันไม่มี นี่ก็บวชมาก็หาอยู่หากินไปบวชมาพอลวงโลกไปพอคนได้กราบได้ไหว้พอวางก้างได้มีแค่นั้นส่วนมากนะ ผู้ดีส่วนน้อยที่หนึ่งในล้านที่ นั่นเรื่องของเรื่องมัน มันก็มันก็ถ้าจะพูดถึงเนี่ยมันน่าคิดนะลูกนะ พอพูดถึงความละอายถ้ามันไม่เกิดแล้วมันไม่เป็นพระเป็นธรรมะหรอก ในอุบาสกอุบาสิกาเราเหมือนกันนี่นะ ถ้าความละอายมันไม่เกิดเนี่ยจ้างมันก็ไม่ เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์บริบูรณ์หรอกมันก็จะเป็นสัตว์เดรัจฉานเป็นหมูเป็นหมาต่อไปต่อไปนี่พูดให้ฟัง